ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิด และมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ ออมกับลงทุนต่างกันยังไง คุณเคยได้ยินไหมครับว่า อยากรวยต้องออมเงิน หรือบางคนบอกว่า ออมไม่พอต้องลงทุนด้วย แต่สุดท้ายก็ยังไม่เข้าใจชัดๆว่า แล้วออมกับลงทุนต่างกันตรงไหน บางคนเก็บออมเงินทั้งชีวิต แต่เงินไม่โตขึ้น บางคนลงทุนอย่างเดียว แต่สุดท้ายขาดทุนจนหมดตัว วันนี้ครับ เราจะมาแยกให้ชัดเลยว่า การออมคืออะไร และการลงทุนคืออะไร แล้วคุณควรใช้ทั้งสองอย่างนี้ยังไง ให้ชีวิตของคุณมั่นคง และเติบโตทันการเงินได้จริง การออมคืออะไร การออมคือการเก็บเงินไว้เพื่อความปลอดภัยและความมั่นคง เป้าหมายของมันไม่ใช่กำไรสูงสุด แต่คือการรักษาเงินต้นครับ เราจะออมเก็บไว้ในสิ่งที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่น ฝากเงินในบัญชีออมทรัพย์ ฝากเงินในบัญชีประจำ ซื้อสลากออมสิน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีเป้าหมายระยะสั้น เช่น เก็บเงินฉุกเฉิน หรือเก็บไว้ใช้ในอีก 6 เดือนข้างหน้า การออมคือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะมันปลอดภัยและเข้าถึงได้ง่าย สรุปคือ การออมมีความปลอดภัย เงินต้นไม่หาย แต่ได้รับผลตอบแทนต่ำ การลงทุนคืออะไร การลงทุนคือการนำเงินไปใช้ให้มันงอกเงยและเติบโตขึ้น เป้าหมายคือสร้างผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝาก แต่เราต้องยอมรับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง และยิ่งผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็สูงตามไปด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น ลงทุนในหุ้นได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 8-10% ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ได้ผลตอบแทนระยะยาวจากค่าเช่า ลงทุนในกองทุนรวม ให้ผู้จัดการมืออาชีพบริหารแทน สรุปคือ การลงทุนคือการทำให้เงินงอกเงย แต่มีความเสี่ยงต้องศึกษาและมีความรู้ก่อนลงทุน แล้วทำไมต้องมีทั้งการออมและการลงทุน หลายคนคิดว่าถ้าอยากรวยต้องลงทุนอย่างเดียว หรือบางคนคิดว่ากลัวเสี่ยงขอออมอย่างเดียวพอ แต่จริงๆ แล้วการเงินที่ดีต้องมีการ balance ทั้งสองอย่างให้เหมาะสมครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณออมเงินไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน 3-6 เดือน เพื่อความมั่นคง ส่วนที่เหลือค่อยนำไปลงทุนเพื่อให้เงินเติบโต เพื่อความมั่งคั่ง เพราะถ้ามีแต่ออม เงินคุณจะเติบโตช้า แต่ถ้ามีแต่ลงทุน คุณอาจไม่มีเงินพอเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินครับ ดังนั้นการวางแผนการเงินที่ดีต้อง balance ทั้งสองอย่างให้เหมาะสมครับ เพราะการออมเพื่อความปลอดภัย ส่วนการลงทุนเพื่อความมั่นคง วิธีเริ่มต้นจัดสัดส่วนออมและลงทุน เริ่มง่ายๆแบบนี้ครับ สร้างเงินสำรองฉุกเฉินก่อน อย่างน้อย 3-6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนของคุณ หลังจากนั้นค่อยเริ่มลงทุนเลือกสินทรัพย์ที่เหมาะกับความเสี่ยงของคุณ โยการแบ่งเงินเดือนเป็น 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรก 60%เพื่อการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ส่วนที่ 2 20%เก็บออมเพื่อเป้าหมาย เช่น สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน ส่วนที่ 3 20%นำไปลงทุนเพื่ออนาคตที่มั่งคั่ง เรามาดูเคล็ดลับในการ balance ทั้งสองอย่างให้เหมาะสม เริ่มทีละน้อยก็ได้ สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือความต่อเนื่องครับ สุดท้ายนี้อย่ามองว่าการออมหรือการลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งสำคัญกว่า เพราะความมั่นคงทางการเงินต้องมีทั้งสองสิ่งทำงานไปพร้อมกัน การออมคือรากฐานของความมั่นคง การลงทุนคือปีกแห่งความมั่งคั่ง เริ่มจากออมเพื่อให้คุณไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ และลงทุนเพื่อให้คุณมีอิสระในวันข้างหน้าจำไว้นะครับ เงินที่คุณเก็บได้จะปกป้องคุณ แต่เงินที่คุณลงทุนจะสร้างอนาคตให้คุณ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ